เข้าช่วงหนึ่งนาทีสุดท้าย
ก็เฮียแหละมึง
โอ๊ยมึงไปติดเองเถอะโอ๊ย
เฮ้ยมึงอย่าแอบดูกูดีมึงลอกกูเหรอไอ้วิง
ว้าย โอ้ my god น่ารักมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเรา สาม คนนะคะ brinkkty and
เป็น
ซึ่งคลิปนี้นะคะ อย่างที่เห็นคือกล่องตรงหน้าอย่างแรกเลยคือ เราเพิ่งได้อันนี้กันมาอ่ะคือ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี นะคะ ไม่ใช่แค่นั้นเพราะวันนี้เราจะมาชุดเซตอันนี้ที่อยู่ตรงหน้าเรา เราจะมา unboxing แล้วก็เราจะมา ดี ไอ วาย เคสสไตล์ตัวเอง เป็นการแข่งขัน challenge กัน ให้ออกมามีความเป็นเรามากที่สุด ซึ่งที่เลือก สอง คนนี้มาเพราะตูนเป็นยังไง เป็นคนที่ถ้าทุกคนย้อนย้อนกลับไปดูคลิป home tour จะเห็นว่าอีตูนมันเป็น
มันเก็บทุกอย่างเป็นแบบสะสมของแบบที่ไม่เหมือนหน้ามันอะ
เออมันคือสุดยอดนักประดิษฐ์
ตรงไหนว่างปุ๊บนางจะต้องจัดแจงเห็นสติกเกอร์ไม่ได้เออ
ใช่ ติดสติกเกอร์แปะมงแปะหมุดแปะ Post-it แปะรูปอะไรอย่างเงี้ย
มันเห็นสติกเกอร์กูปุ๊บ มันเอามาแปะเลยนะ กูขอแต่งได้ไหมอะก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับมันมาก ส่วนคนขวาของเราเนี่ย อันนี้ไม่ต้องสืบ คือเขาเป็นเจ้าแม่แห่งความประดิษฐ์ประดอย
prop
นัก prop อยู่แล้ว สาม คนจะต้องมีการ challenge แล้วก็ทำเคสออกมาให้มีความเป็นเรามากที่สุด เครื่องนี้จริงๆ มันมีความเป็น function and fashion ในตัว คือมันสามารถใช้แล้วดูเก๋อะคือดูถือไปแล้วแบบโอ้
จริงจริง
จริง
คือทุกคนจะแบบโอ๊ยมึงมือถือมึงดี
มันมันเป็นอีก item หนึ่งที่แบบถ้าถือแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
เฮ้ยมันเก๋
อัปเดตอะเออ
เอ อ อย่างของบิงอย่างเงี้ยบิงชอบตัวเนี้ยเพราะว่าคือมันจะมีจอตรงเนี้ยซึ่งมันเป็น
อืม
cover screen ที่แบบสามารถเป็นพังภาพเคลื่อนไหวก็ได้ แล้วก็สามารถเซตให้เป็นภาพนิ่งก็ได้ แล้วคือพอเปิดออกมามันสวยมาก
ใช่ เวลาใช้จริงอ่ะมันค่อนข้างตอบโจทย์ป่ะแบบเวลาสมมติเราจะถ่ายรูปอะปกติถ้าเราอย่างเงี้ยมันก็แบบโทรศัพท์มันใหญ่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือมันพับอย่างนี้ได้เลยแล้วมันก็
แล้วเราก็สามารถวางไว้ได้ ชูอย่างเงี้ยห้านิ้วห้ามืออย่างเงี้ยก็คือเราไม่ต้องจับอะไรเลย
ใช่
ซึ่งมันสะดวกมากๆ อันนี้คือทำให้เราสามารถถ่ายรูปเซลฟี่ได้อย่างง่ายดายนะคะ เดี๋ยวขอพูดฟีเจอร์ต่างๆในเครื่องนี้ที่แบบมันน่าสนใจให้ทุกคนฟังก่อนเผื่อใครกำลังเล็งๆอยากตามนะคะ นอกจากสวยแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้เขามีเรื่องของ cover screen อันนี้มันจะเป็นการเช็ค notification นะคะ แล้วก็ control เพลงต่างๆ การถ่ายรูปต่างๆนะคะ ผ่านทางตัว cover screen ได้เลย ซึ่งอันนี้มันง่ายแล้วก็ตอบโจทย์มากๆ อย่างที่สองคือการตั้งถ่ายนะคะ คือเราสามารถตั้งเครื่องเนี่ยแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่ได้เป็นแบบ hand free camera ก็คือไม่ต้องถือเลย คือแค่วางไว้เฉยๆ แล้วก็ชูมืออย่างที่บอกไป อันนี้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ สุดท้ายคือความเป็น function and fashion เป็นทั้งมือถือที่ใช้งานได้สะดวกสบายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตอนนี้ แล้วก็เป็น accessory ของแฟชั่นในแต่ละวันได้ด้วย ในปีพศ สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆคิดว่าเครื่องนี้มันต้องมีป่ะคะ
ต้องม
ต้องมี
ี
แล้วคือเกาหลีฮิตมากเว้ยอันเนี้ยคือมันมันเก๋จริงๆอะทุกคนที่เห็นแบบเฮ้ยอยากได้อะ
จริงเพราะว่าซีรีส์หลายเรื่องเลยอะ
เออจอมันกว้างมากเลยนะถ้าเทียบอะ
อืม ไม่แต่ตอนแรกอะที่ได้เนี้ยมากังวลเรื่องจอหรือปะเพราะมันพับได้มันเหมือนมือถือแบบสมัยโบราณเด็กๆที่เราเคยใช้กันอะที่มันจะพับแต่ว่ามือถือสมัยเด็กๆอะพอเปิดขึ้นมามันจะเป็นแบบเส้นกั้นตรงนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือเปิดขึ้นมาเป็นจอเต็มอะ
เออ เอออ่ะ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  อืม คือเลิศ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ
มันทำได้ยังไงอ่ะ
จริง
งั้นเดี๋ยวเราสามคนจะเริ่มทำการ ดี ไอ วาย
อืม
แต่งเคสด้วยกล่องนี้อย่างแรกเลยคือ อันนี้เป็นทาง Samsung เขาเตรียมมาให้ซึ่งเราเรา
น่ารัก
unbox พร้อมกันเลยปะว่าอะไร
อืม ฮะ
โอ้ my god น่ รักมาก
อุ้ยน่ารักแบบไม่ไหว
น่ารักมากเอาจริง
อะคุณ
มึงอันนี้น่ารักมากอ่ะมีความเป็นแบบเหมือนกันน่ารัก
อุ๊ย อันนี้ของพี่ฟ้าฟ้าน่ารักอ่ะดูดิ
เราก็มีน่ารั ก เฮ้ยคือทุกคนน่ารักมากอ่ะ
กรรมการผู้ตัดสินความสวยในวันนี้ของเราคือผู้ทรงคุณวุฒิเขาเป็นสายแฟร์ตัวจริงเป็นผู้ชายที่มีความดูเป็นผู้หญิงในตัวก็คือเลแกนั่นเองพร้อมที่จะเป็นกรรมการหรือยังคะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคงั้นแกะกล่องใหญ่ อุ๊ยน่ารักว้าย
เสียงพวกเราเป็นไรอ่ะ
กับเข็มใช้ไหมเสียงนี้
พักเฟือง
ใช้กับหมากูรู้อีเนี่ย
ไลออนลูกไลออนลูกไลออน
และออนเลย
แต่งตัวเก่งมากลูกไลอ้อน
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกเลยคืออันนี้เป็นสติกเกอร์ที่แบบออกแบบให้มันเป็นหน้าตัวเองอย่างของบิงก็จะเป็นแบบน่ารักมากส
น่ารัก
แต่ว่าเราเห็นว่ามันมีคำว่าตูนนี่แล้วก็
ติกเกอร์เนี้ย
นี่ไง
ของบิงก็จะเป็นลายนี้หนักวะก็จะเป็นแบบเออเป็นผมสีๆอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยอันนี้เลิศมากผมสีม่วงอ่ะยังจำรูปนี้ได้อยู่เลย
ของกูเป็นรูปที่กูถ่ายที่อีสินทรวิลเลจนี่อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้นะคะของเราก็คือเขาเลือกมาใน ไอ จี ก็จะเป็นแบบเบเซง blazer อะไรเงี้ยก็คือเป็นลุคเราเลยมีที่คาดผมคาดผม headband อะไรเงี้ย
อุปกรณ์นี้เขาก็จะมีให้เป็นเคสมือถืออันนี้นะคะเป็นเคสตัว Samsung Galaxy Z Flip แต่ว่าอันนี้มันจะมีตัวลิงอันนี้ให้ด้วยซึ่งแบบเลิศมากๆเราเริ่มเลยไหมกรรมการคุณคิดว่ายังไง
ให้เวลาสามนาทีในการ จัดแจงเคสตัวเองให้สวยงามกติกาคือง่ายๆคือทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าเคสเนี้ยเป็นของเราต้องบ่งบอกถึงความเป็นตัวเองให้ได้สูงที่สุด
อันนี้ติดไง
มึงคิดว่ามึงจะชนะแม่เมลไหม
ชนะอยู่แล้วถ้าเรื่องอย่างเงี้ยแต่ถ้าปากอะกูแพ้แน่
แม่คิดว่าแม่จะชนะไหมคะ
เอามันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วคือเราเป็นคนนักจัดแจงนะจัด prop คือของแบบเนี้ยคือมันแบบมันอยู่ที่ skill อะเออ
เออเอายัง
มึงแบบแบบแค่เลือกสติกเกอร์ก็คือเลือกไม่ถูกแล้ว
เอายังต้องไม่จับหู ห้าสี่สามสองเริ่มได้
เยอะมากมันน่ารักมากจนมันเลือกไม่ถูก
ไหม
เฮ้ย
โอ้ my god ติดผิดฝั่งผิดฝั่งไอ้ติดผิดฝั่งคุณแม่
เข้าสู่ช่วงครึ่งทางแรก
โอ๊ยมึงสามนาทีมึงไปติดเองเถอะมันไม่ทันหรอก
ของเขาให้มาเยอะน่ารักขนาดนี้โอ้ยมึงอยากทำเร็วมึงไปติดเอง
เข้าช่วงหนึ่งนาทีสุดท้าย
ก็เฮียแหละมึง
โอ๊ยมึงไปติดเองเถอะโอ๊ย
ขอลาออกจากการเป็นกรรมการ
เฮ้ยมึงอย่าแอบดูกูดีมึงลอกกูเหรอไอ้วิง
โอ้ยนี่ใหญ่
เข้าสู่
โอ๊ยไปไกลไป
เฮ้ย
สิบวิสุดท้ายเอาเวลาที่ด่าติดสติ๊กเกอร์นะ เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่ง
กูทำจริง
กูให้ห้านาทีเลยเนี่ย
เฮียกูพูดจริงห้าทีแกะแบบแกะ
แกะสติ
เกอร์ก็หมดเวลาแล้ว
สติ๊กเกอร์แม่งก็หมดเวลา
ไม่มีการทดเวลานะ
โอ้ยไม่เอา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 
เหลือ
ไม่เอา
สามสิบวิสุดท้
โอ้ my god
โอ๊ยมันยังไม่เสร็จเลย
าย มึงจะเอากี่ทีมพูดอะไรกูจะตั้งใหม่อ่ะกูไม่ต้องถือแล้วนาฬิกาเนี่ยมันจะมีไม่ทำส้นตีนเลยให้กูจับเวลาหมดเวลา
ไม่เลิก
ไม่รู้
โอเคทีหลังก็ไม่ต้องนะตั้ง challenge challenge อะไรเนี่ยห้าสี่สาม
เฮ้ยขออีกสิบวิสิบวิ
สอง มึงไม่ต้องไปลงแข่งส้นตีนอะไรกับเขานะ
มันจะเสร็จแล้วมันอีกแป๊บนึงเองคุณแม
วางมือเดี๋ยว่นี้
คุณแม่ต้องมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตา มีสติสัมปชัญญะ มีความถูกต้องบนพื้นฐานสังคมคุณแม่
กูให้เวลาสิบวินะ สิบ
โอ้ยเฮียปากเหม็นไปไกลดิ
เก้า
โอ๊ยแปรงฟันเนี่ยตอนเช้าอ่ะ
แปด
โอ้ย
หกห้า ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
หมดเวลา เราจะแบ่งคะแนนเป็นหมวดความสวยสิบความคิดสร้างสรรค์สิบความ present สิบ
ทุกคนต้องตั้งชื่อให้กับเคสของตัวเองด้วย
ชื่อเคสตูนี่หมีน้อยตูนี่หมีน้อย ก็คือของเราไม่มีอะไรมากแกตรงเนี้ยมันก็จะเป็นชื่อเรา ที โอ เอ็น แต่ข้างล่างหน้าเหมือนกูดีกูเลยแปะลงไปมันก็จะมีรูปที่ตูนอะลง ไอ จี อยู่เป็นรูปที่แบบใส่เสื้อแล้วก็กางเกงขาสั้นแบบน่ารักมากก็คือดูรู้เลยว่าอันเนี้ยคือต้องเป็นของตูนแน่นอนอ่ะอันนี้ก็คือเป็นพวกแบบของตกแต่งอะที่กูชอบอะของกูก็คือประมาณนี้นะน่ารักไหม
ของบิงนะคะเคสนี้มีชื่อว่า Brinkkty และหมีของเขาก็
เอาจริงอีวิกว่าติดติ๊กเกอร์แบบอะไรวะกลัวเปลืองติ๊กเกอร์อะ
อ้าวก็กูเน้นเน้นคุมโทนคือด้วยความที่เราชอบคุมโทนอยู่แล้วข้างบนเราตั้งใจทำให้มันเป็นโทนแบบสีน้ำตาลครีมซึ่งมันตัดกับสีม่วงดีตั้งใจติดเป็นหมีเพราะว่าจริงๆหมีคนนี้มันเหมือนป๊อปแป๊บก็เลยติดติดเอาไว้ตรงนี้ด้วย
ขี้งกอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นตัวชื่อเราไงเป็นตัว B ก็มี Galaxy Z Flip สาม เอาใหญ่ๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมือถือมันสวยข้างล่างคือส่วนของ brinkkty จะมีตัวมือถือสีม่วงที่เป็นสีเดียวกันอันนี้เราก็จะคุมโทนให้มันเข้ากับสีม่วงที่เป็นมือถือก็จะเป็นโทนแบบชมพูม่วงทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นแก้วกาแฟที่บ่งบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบไป cafe hopping
ส่วนของเมลนะคะก็คือทำออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นเคสแบบ maximum style แบบสไตล์แม่นะคะเน้นความเยอะแต่เยอะน้อยแต่น้อยแม่เข้าใจ
เยอะแต่เยอะ
ก็คืออันนี้ไม่เป็นการบ่งบอกตัวตนอ่ะเหมือนมึงคิดถึงกูมึงคิดถึงอะไร
เยอะเยอะ
คือข้างล่างเราก็เลือกแปะมาเป็นรูปหน้าเรา แล้วเราก็เลือกแบบพ็อปสีสีสีสันต่างๆมาติด ด้วยความเป็นคนมี detail คือข้างล่างเมลจะติดเป็นแบบรองพื้นก่อน ก็คือใช้สติกเกอร์ที่เป็นแบบ
นี่อะไรมึงแต่งหน้าเหรอ
ลายลายสีสี อย่างอันนี้ก็คือจะมีรูปหมาเพราะก็คือ lion ใส่สายห้อยอันนี้มาเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็นแบบสีสันเข้ากัน คือเวลาดูภาพรวมก็จะเป็นสีชมพูสีพาสเทลอะไรเงี้ย ส่วนข้างบนก็คือน่ารักมาก ก็คือเป็นสัตว์อีกหนึ่งตัวที่เราชอบก็คือน้องหมีนะคะ แล้วก็แปะเป็นสติกเกอร์ชื่อเรา แล้วก็จะคุมโทนให้แบบ maximum style เน้นสีทุกสีที่รวมกันและเข้ากัน
ความสวยงามเนี่ยให้สิบเต็มหมด
เฮ้ย
ทุกคน
ทุกคนเพราะว่าทุกคนสามารถบ่งบอกแบบสไตล์ของตัวเองได้ครบไงเอออย่างตูนก็แบบชอบแบบพวก
เฮ้ย
accessory ของในตัวบิงก็แบบชอบแบบบ่งบอกของความเป็นตัวเองแบบชอบไป cafe hopping เมลชอบแบบสีสันอะไรอย่างงี้ก็เลยให้สิบอะไรอย่างงี้ความคิดสร้างสรรค์ให้ตูนสิบ
เฮ้ย แล้วเราอ่ะ เราก็สร้างสรรค์นะ
ให้บิงเก้าเพราะว่ากูรู้สึกว่าพื้นที่มันยังสามารถเติมเต็มได้อีก
อีโบ
อีโบ
โอ้โห
เมลเนี่ยให้สิบเพราะว่าเมลอ่ะเติมเต็มแบบว่าสิ่งที่แบบว่ามันจะเป็นมินิมอลแล้วก็ให้สีสันมันเต็มเครื่องส่วนความ
เห็นบ้านไม่มีช่องว่างนะ อืม
present นั้นอีตูนเนี่ยให้เก้าพอ เพราะว่ามันอะลืม detail แบบเขามีของมาให้ติดมันก็ติดไม่ครบอย่างหอยบิงเนี่ยให้สิบเพราะว่าสี match กัน
อืม
เออแบบมีความแบบแบ่งชัดเจนว่าข้างบนเป็นโทนนี้ข้างล่างเป็นโทนนี้ส่วนแม่เมลเนี่ยให้เก้า
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่เมลอ่ะปากพูดมากกว่าทำ
มันจะเสร็จแล้วมันอีกแป๊บนึงโอ๊ยมันยังไม่เสร็จเลย
ว่าไป
โอ๊ยมึงไปติดเองเถอะ โอ๊ยมึงสามนาทีมึงไปติดเองเถอะมันไม่ทันหรอก มึงวันนี้ตูนพูดเยอะกว่ากูอีกนะกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่ให้กูเลือกหนึ่งคนเลยนะกูเลือก
อืม
Samsung Galaxy Z Flip สาม
โอเค
โอเค
กูอยู่เป็นอันนี้เรียกอยู่เป็น
โอเค อยู่เป็นนะ
อ่าสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทาง Samsung เขามีกิจกรรมดีๆ ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะสำหรับใครที่มีมือถือรุ่นนี้อยู่แล้ว หรือว่าเล็งๆอยู่อยากตามเขามีแคมเปญ
อืม
My Flip ไอ ดี นะคะ เป็นแคมเปญร่วมสนุกง่ายมากๆนะคะ แค่เพื่อนๆเนี่ยตกแต่งเคสแบบนี้เลยให้เป็นสไตล์ของตัวเอง
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ลงทาง Instagram Facebook หรือว่า Twitter นะคะ พร้อมติด Hashtag MyFlipID นะคะ แล้วก็ Hashtag Galaxy Z Flip สาม ที เอช นะคะ ลงในแพลตฟอร์มของเพื่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทางทีมเขาก็จะสุ่มผู้โชคดีนะคะ ที่แบบมีความสวยถูกใจ ผู้ชนะเลิศฟังทางนี้นะคะ ได้รางวัลใหญ่ สาม รางวัลก็คือกระเป๋า Loewe รุ่น Nano Puzzle
ถามจริง
กูถามจริง
สาม รางวัลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีของรางวัลประจำสัปดาห์อีกเพียบ แค่ทุกคนเนี่ยตกแต่งเคสนะคะ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้าจี อันนี้นะคะ ให้เป็นสไตล์ตัวเอง
โลเวก็อยากได้ซัมซุงก็อยากได้ทำไม
ทำแล้วสนุก
เราก็ซื้อซัมซุงแล้วก็ไปลุ้นโลเว
เราไปลุ้นโลเว่เอา
เออ ง่ายแค่นี้ร่วมสนุกได้ถึงวันไหนคะ
สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะถึงวันที่ห้าพฤศจิกายน
บอกเลยว่าเลิศนะคะ อย่าลืมว่าใครชอบคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์